กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ King of Math นะครับ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของการบวกใน chapter ที่ 5 แล้วนะครับ ไปดูกันว่าลักษณะของเรื่องที่ 5 จะเป็นอย่างไรในซีรีส์การบวกนะครับ จะเป็นการบวกเลขทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดนี้บวกกันได้เท่าไหร่ พยายามจับคู่เลขให้มันได้ใกล้ 10 ที่สุดหรือเป็น 10 ไปเลยนะครับ อย่างเงี้ย5บวก5ก็เป็น 10 ไว้ก่อน แล้วก็เติมอีก 4 ก็เป็น 14 อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เลขค่อนข้างเยอะนะครับ นับนิ้วนับมือกันไปนะครับ ครับ ค่อยๆไปช้าๆ เนี่ย ข้อนี้เอา 10 บวก 9 ก่อนเลยนะครับ ให้มันใกล้เคียง 20 ที่สุด แล้วก็ 19 แล้วนับต่อไปอีก 2 นะครับ ส่วนข้อนี้ก็น่าจะเอาจับคู่นะครับ เอา 6 บวก 4 นะครับ ให้ได้ 10 ก่อน แล้วก็เศษ 5 ก็ 15 นะครับ ข้อนี้ลงตัวพอดีนะครับ 3 เลขรวมกันนะครับ ได้ 10 เอา 4 บวก 2 ก่อนก็ได้นะครับ ให้ได้ 6 แล้วก็มาบวก 9 นะครับ 9 มันรออีก 1 เป็น 10 แล้วก็เลขที่เป็น 6 ก็จะลดมา 1 เหลือ 5 นะครับ เป็น 15 ข้อนี้ 8 กับ 4 คู่กันจะเป็น 12 นะครับ ถ้านักเรียนเจอบ่อยๆกับเลขคู่นี้นะครับ บวกอีก 1 เป็น 13 ข้อนี้ก็พยายามเอา 7 บวก 5 ก่อนได้ 12 แล้วก็บวกกับ 9 นะครับ ก็จะได้ 21 สุดท้ายแล้วนะครับ 7 บวก 7 เป็น 14 ก่อนเลยนะฮะ แล้วก็พอบวกอีก 5 ก็จะได้ 19 นะครับ เกือบ 20 เป็นการบวกถึง 3 เลขติดกันเลยนะครับ เด็กๆอาจจะยากหน่อยนะครับ อยากยากสักหน่อย นะครับ ก็ ลองไปดูครับ อีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะ ฝึกอีกรอบหนึ่ง คราวนี้ครูจะ ก็ต้องเร็วขึ้นอีกนิดนึงนะครับ เพิ่มความเร็ว สำหรับคนที่ตามทันแล้วก็เก่งมากนะครับ ครูจะเพิ่มความเร็วนิดนึงนะครับ ข้อละประมาณ 5,000 แล้วกัน มุมขวาบนนะครับ ถ้าลดครบ 5,000 ก็กดเลยฮะ นี่นะครับ ไปนะครับ นะครับ โอเคครับ ก็ค่อนข้างที่จะเร็วขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ก็ขออภัยนะครับที่จะเร็วให้นักเรียนย้อนดูคลิปได้นะครับ ค่อยๆบวกไป โจทย์อาจจะเดิมๆ แต่ว่าถ้าใครอยากจะให้เอาโจทย์แบบไหนเรื่องไหนมาออกอีก เดี๋ยวครูจะไปอัดมาให้นะครับ ก็จะคิดให้นักเรียนได้ฝึกทำโจทย์หลายๆครั้งเนาะ ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับรอบสุดท้ายละ เรามาเร็วเต็มที่กันดู ว่าจะสักแค่ไหนนะครับ ครูก็ไม่รู้หรอกว่าครูจะเร็วได้เท่าไหร่นะครับ โจทย์มันก็สุ่มไปเรื่อยนะครับ ไม่มีโจทย์ตายตัวนะครับ เลขสุ่มเนาะ นะครับ จะเห็นได้ว่า เลขมันก็บางทีมันก็เป็นเลขที่อย่างเช่น10กับ9อย่างเงี้ยมันเราโอเคเราก็แยกจับคู่นะครับ แล้วก็บวกอีกเลขเศษๆเนาะมันต้องการอีกแค่1ก็เป็น20ละ เราต้องฝึกฝนนะครับ ของนี้มันต้องฝึกฝนนะครับ การบวก chapter นี้ก็เป็นการฝึกจับคู่เลขนะครับ chapter ที่5 chapter หน้านะครับ chapter ที่6เรามาลุ้นกันว่าเป็นเรื่องอะไรแบบไหนนะครับ ก็ติดตามฝากติดตามได้นะครับ ในช่องนี้นะครับ คุณครูจะพยายามเอามาลงได้เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวพอจบ การบวกแล้วนะครับ เรื่องหน้านะครับ เรื่องหน้าการบวกก็จะเป็นการลบบ้างละนะครับ เหมือนเดิมครับ มี9ด่านเห็นไหมการลบนะครับ ก็ติดตามไปเรื่อยๆนะครับ จะมีสถิติของคนทั่วโลกเลยนะครับ ก็เราก็แข่งกับตัวเองนั่นแหละครับ นะครับ ชั่วโมงในคลิปหน้านะครับ ก็ จะเป็น chapter 6 แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ